สวัสดีผู้เล่นทุกคนนะครับผม
โอ้ เก็บมือชากใจ
ครับ
วันนี้เราจะมาบอกกฎและกติกาในการเล่นนะครับผม ก็คือ ในพวกคุณมี spy
อืม
spy คนนั้น
อืมอะไร
ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับผมก็ไม่รู้
อืม
ซึ่ง
เอ๊ะเรายิ้มแปลกๆนะ
มีภารกิจให้ทำ ทุกๆ10 นาที
โอ้โห
ผมจะให้คุณ เลือกเขาเรียกว่าอะไรเขียนใส่กระดาษลงไปในนี้ผู้ต้องสงสัยลงไปในนี้
อ๋อ
แล้วผมก็จะเปิดอ่านว่าใครโดนโหวตเยอะกว่าก็จะให้ขึ้นแท่นไว้ก่อนในครั้งแรก และ10 นาทีครั้งต่อไป ถ้าคุณยังเลือกคนเดิมอยู่ ผมจะทำการเผาคนนั้นทิ้ง
อืม
คนจะมีชื่อติดอยู่ข้างหลัง ถ้าสงสัยใคร ในเกมไม่อยากโหวตคุณดึงเลย แต่หัวใจคุณก็จะลดลง คุณจะมีหัวใจคนละ2 ดวง
อ๋อ
แต่เปิดครั้งแรกอะอาจจะเขียนว่าไม่ใช่หรือใช่ทั้งที่คุณไม่เป็นก็ได้ เพราะปั่นทำให้พวกคุณสับสนกัน
สปายโกงนะเนี่ย
อะไรนะ ก็แบบว่าสมมติ ปาล์มไม่ได้เป็น แต่เขียนว่าเป็น
อ๋ออ๋อ
พี่ปอเป็นแต่เขียนว่าไม่ได้เป็น อย่างนี้ก็ได้ในหัวใจดวงแรก หัวใจดวงที่สองคือของจริงละ
อ๋อ จะได้
อ่ะถ้าเรามั่นใจอ่ะดึงดึง
ดึงอีกรอบก็ได้
โอ
อื้ ม
ถ้ามันใจคนนี้จริงๆกะจมดินเลย ดึงมาอีกรอบ ก็ได้ แต่ทางที่ดีถ้าไม่อยากเสียหัวใจ
ประหยัด
ประหยัด
ก็โหวตดีกว่านะเพราะว่า
อ๋อ เอามิ
ใครจะไปรู้ว่า spy มีแค่คนเดียว
เฮ้ย
อุ้ย
เอาแล้ว
หรือว่าพวกคุณเป็น spy กันทั้งคนผมก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้
โกงเกิน
พวกภารกิจต่างๆ ถ้าทำสำเร็จแล้ว ก็สามารถเขาเรียกว่าอะไร สามารถหยิบใบ อันนั้นได้เลย แต่ถ้าทำไม่สำเร็จ หรือคุณแบบไม่อยากทำแล้วเปลี่ยนภารกิจก็ไม่ห้ามหยิบนะ ก็คือปิดไว้ที่เดิม เลื่อนไปที่เดิมแล้วก็ ไปทำภารกิจอย่างอื่น
อืม
แต่ก็นะครับ
มันคือทำร่วมกัน
ใช่
อืม
คำใบ้ก็มีโอ้30คำใบ้ได้แล้วมั้งครับ
โอ้
โห
แต่ไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมนะลองคิดเอา
อืม
ก็มันจะมี safe zone อยู่ที่ที่หนึ่งก็หาเอาไม่รู้ที่ไหนเหมือนกันก็ลองหาเอาว่า
อืม
อืม
เออ safe zone มันอยู่ไหน แต่มันคือ safe จริงหรือ safe ปลอมอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ
โอ้
โอ้ย
ทำไมเป็นกับดักเยอะยัง
ในคลิปนี้มันคงไม่มีผีหรอกครับ แต่มันมีสิ่งที่น่ากลัวกว่าผีใช่ไหมครับ
ก็คือคน
อืม
ใช่ครับ
หลัน
บ๊ายบาย ไปเจอกันในเกม
ทำไมผมหลัน
มาครับ ถึงวันเล่นเกม
พร้อมยัง โอ้ย
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
มา
หรือเปล่า
จดหมายพิเศษสำหรับปราสาทแห่งนี้
อ่ะคุณอ่าน
อ่าน
พี่เต้น
ตามหาเด็กหาย เด็กชายคนหนึ่งหายไปเมื่อวันที่ 31 ตุลาคมปีใดปีหนึ่ง และเด็กชายคนนั้นได้เจอปราสาทแห่งหนึ่ง ชื่อปราสาทตัวปอ <laughs> ชื่อตัวปอ ผู้คนคิดว่าเขาอาจจะตายในปราสาทนั้นแล้ว แต่ พอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก็ไม่พบร่องรอยอะไรเลย
โอ้
โอ้
พิจารณาแล้วยังไงครับ
น่าจะ
พวกคุณมีหน้าที่ตามหาของที่อยู่ในปราสาทแห่งนี้ และ ต้องตามหาคนคนนั้นให้เจอ ว่าหนึ่งในสามพวกคุณอาจจะมีเจ้าของบ้าน ที่มาเล่นด้วยกับพวกคุณก็เป็นได้
อืม
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วก็ let's go
ไป เราเดินอยู่หลังต้นปาล์มนะคะ
แล้วประเด็นคือกล้องผมไม่เหมือนชาวบ้านเขา
เจอเทียน
เห็น เราจะเดินไปตามเทียน
เฮ้ยมาไป จะเจอไหม
ไปกันเลยโอ้ยมืด
มืดมากทุกคน
เรามาอยู่กันนะครับ ตามล่าของเขา ซึ่งเขาอยู่นั่นเราก็อยู่นี่ อุ้ยเจอคำใบ้ครับเจอคำใบ้ เห็นไหม ซึ่ง เรามา คีบกันครับปาดมะนาวก่อน ภารกิจบอกเรา ซึ่งแบบไม่มีประโยชน์อะไรมากเลยเพราะต้นเกมเขาบอกเราแล้ว ซึ่งแบบตอนนี้ เราเห็นมะนาว เขาว่ากินมะนาวห้ามเปรี้ยว ไม่เปรี้ยว ขมปาก เราได้แล้วต่อไป หาต่อ
อุ้ย เฮ้ยเจอเทียน เจอเทียน เจอเทียนแล้ว นี่มีอะไรอ่ะ พี่ปอได้อะไรอ่ะ เฮ้ยพี่ปอ พี่ปอได้อะไร
ไม่มีอะไร
ผมได้มองใต้ขา
มองลอดใต้หว่างขา เริ่มเลยครับ
ทางไหน
หันเข้าบ้านอ่ะหันเข้าบ้าน โอเค
ไม่เห็นอะไรเลย
โอเคดับเทียนครับ
ดับแล้วแล้วก็ส่งไทยใช่ไหม
ใช่ก็บอก
นี่ครับ ขอการหนัง
ซึ่ง ข้างหลังนั้นไปต่อน่าจะไม่ เจอครับ ท่านผู้ชม เจออีกแล้วครับ ตอนนี้ผมเจอ ไม้โง่ครับ เราก็เจออะไร5เจอรหัส5ครับ เก็บไว้ก่อน แบบกล้องผมแย่มาก5ตรงไม้ก็มีเลข5นะครับ ไม้ก็มีเลข5ซึ่งแบบผมจะพยายามหา ว่า มีอะไรมาก แต่เลข5นั้นน่าจะมีประโยชน์มากครับ
ไม่เอาไปฉายส่องมา
เราเข้าไปข้างใน ในปราสาทกัน
ปานขอไฟฉายหน่อย
อะไรอ่ะ ปะกรอบ ดัมเบลให้เป็นบาร์ เฮ้ย ยังอ่านไม่จบเลยเฮ้ย ประกาศ66
กินพริกห้ามเผ็ด กินพริกไม่ได้ งั้นเราจะปล่อยภารกิจนี้ให้คนอื่นนะครับ <laughs> บ๊ายบายแล้ว เติ้ลพี่เจอภารกิจกินพริก ไปทำให้เอา
ยังอ่านไม่จบ
หมดเวลา
ถึงเวลาโหวตกันแล้ว จะโหวตไหมเอ๊ะ
ไม่
จะโหวตกันไหม
ไม่โหวตยังไม่ได้ทำอะไรเลยเดิน
ไม่โหวต
เออได้ค่ะ
ผมไม่กินพริกแล้วพี่ปอผมไม่กิน
อ่ะถ้าไม่โหวตก็เจอกันอีก5 นาที
ไป
นี่ครับ เราเปลี่ยนมาทำในบ้านดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยเขาบอกว่า เฮ้ยถ้าอันที่พับอยู่จะเป็นคำใบ้ส่วนอันที่ไม่ได้พับจะเป็น แยกสีลูกอม แยกสีลูกอม
ได้เหรอ
แยกลูกอม โอเคเสร็จแล้ว เราต้องดับไฟ นี่นะครับ
หาเรื่องมาให้
อุ้ย
ถ้าผมมีไหม
เฮ้ยตัวต่อเราจะตัวต่อ โอเค แล้วก็ safe zone ฮะมันมีเขียนว่า safe zone
เราจะลองลงไปข้างล่างดีไหม
นี่นะครับ safe zone มีอะไรไหม
เออเราลงไปข้างล่างดีกว่า ไป ประกอบดัมเบล
ที่มันพับอะคือคำใบ้
ให้เป็น แบบนี้
นี่ครับเราเปลี่ยนมาทำในบ้านดีกว่า เขา
ดู อะไรอะ
ถ้าอันที่พับอยู่จะ
อันใหญ่
ส่วนอันที่พับจะเป็น แยกสีลูกอม แยกสีลูกอม
นานมาก
ตรงเรา อุ้ยหมดแล้วครับเดี๋ยวผมไปก่อนครับ เป็นไงครับ
ตามที่บอกนะคือใครเจอคำใบ้ก็ต้องถ่ายลงมาในกลุ่มนะ ถ้าคุณไม่อยากถึงคุณจะไม่ยอมบอกใครว่าเจอคำใบ้อะไรจะ
ยังไม่ถ่าย
มาในกลุ่มนะคะเพราะว่ามอสจะไม่รู้ว่าคุณเจออะไรบ้าง
ครับ
โอเคโหวตครับ
ยังไม่โหวตยังไม่โหวต
โหวต
แต่
ลาวทู
ที่เห็นอะ คือต้นป่ามันจะชอบอยู่ตรงมีคน แต่เติ้ลก็ไปทั่ว
ก็แบบว่าผี
พี่ว่าผมไปไหนกัน
งั้นมีแค่นี้ครับ
โอเคเจอกันครับ
เจอกันครับ
5 นาทีเราไป10 นาทีแล้ว
เอามา
งั้นเราเริ่มต่อกันครับ เมื่อกี้เราเจอ ต้นปาล์มนะฮะ เราน่าจะได้ของแบบ ตำ น่าจะได้ชิ้นใหญ่เลย
ยังอยู่ในบ้านเมื่อกี้ประชุมเพราะว่าเราไม่มีไฟฉายนะครับโอ้ยห้องนี้สว่างงั้นเดี๋ยวเราได้คำใบ้เดี๋ยวเรามาถ่ายส่งมอดก่อน นะครับนี่คือถุงเก็บคำใบ้ เราอยู่ในห้องมีตัวต่อ
ต่อข้างบนให้หน่อย
ตรงไหน
แล้วก็มีภารกิจคือแบบเยอะเฮ้ยเพิ่งเห็น
ข้างบนตู้ เฮ้ยมันเป็นคำใบ้เลขหรือเปล่าเฮ้ยลองมา
33 งั้นเราทำภารกิจไปเลยก็ได้
เหมือนรหัส 47
ภารกิจดูหนังผีห้ามตกใจ
47สึนามิ
ดูหนังผีห้ามตกใจง่ายมาก
ก็ ภารกิจก็คือ ตั้งคอนโด ตั้งคอนโด
รีบต่อรีบต่อ นี่
แล้วมันมีเยอะเลยนะพี่จ่าจะต่อยังไงให้หมดคะ
นี่
แล้วคุณหยิบคำใบ้มาคุณได้ทำภารกิจหรือยังก่อน
เฮ้ยไปเอามาให้หน่อย
อันนี้ไม่มีภารกิจครับ
อันไหนมีภารกิจก็ทำ
เอาตัวต่อข้างบนให้หน่อย
ตรงไหน
ข้างบนตู้
เหมือนตู้
เฮ้ยมันเป็นคำใบ้เลขหรือเปล่าเอ้ยลองเอามาวาง
เหมือนรหัส 47
47 47
เหมือนจะเป็นรหัส
47สึนามิ
ซึ่งจะเป็นบางอย่าง
พี่ป๊อปเปิดเสียงเบาๆนะผมตกใจ
เซฟโซน ไม่ใช่ของ
กดอะไรผิดหรือเปล่า มาแล้ว เชื่อ แค่นี้ โกงครับหลับตา
ไปทำอะไร
โดนตำรวจตรวจสอบครับเมื่อกี้ไม่ผ่านว่าหลับตา เราเจอภารกิจข้างๆเราเจอเลข25เนี่ยคิดว่าอันเนี้ยแค่หลอกส่วนเลขจริงๆคือเลข10กับ31ก็คือวันที่31เดือนตุลา
ต่อสึนามิก่อนนะทีนี้
แล้วทำภารกิจเนาะ ภารกิจจุดเทียนแล้วหวีผม โอ้ my god จุดเทียนแล้วหวีผม เฮ้ยเมื่อกี้นะครับเราก้มลงแล้วเราเจอ ถ้าพับอยู่คือคำใบ้ หมดเวลาหมดเวลา
ครับ
ครับ
ถ่ายมาเลยนะต้องบอกมดด้วยนะเจออะไร
ครับเจออะไรมาครับ
ซึ่งแบบเมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายครับเพราะเหมือนจะมีคนทำแล้วแต่ยังไม่ได้ดูคำใบ้นั้นแต่ผมเห็นแล้ว
ต้องถ่ายมาด้วยนะที่มา
แต่คุณน่าจะถ่ายแล้วใช่ไหมเพราะคุณเข้าไปก่อนเพื่อน
ทำไมอันไหนครับ
ตรงอยู่มาครับมาตรงมานั่ง
มานั่ง
ตรงนั้นครับ
ตรงนั้นนะครับ
ครับคุณทำยัง
ผมทำแล้วครับภารกิจผมทำแล้ว
ทำแล้วครับแต่คุณยังไม่ดูคำใบ้ใช่ไหม
ยังครับ
ผมดูแล้วครับ
อะไรครับ
มันเขียนว่าปี
ปี
อย่างเดียวแต่ไม่บอกอะไร
47แล้ว
ไม่
สึนามิ
47 ชั้น
สึนามิไงที่
เมื่อกี้เจอคำใบ้คือ2 คนที่เข้าไปสัมภาษณ์คนที่2หรือเปล่าใคร
รอ ใช่เหรอ
ใช่เหรอ ไม่ <laughs> ไม่น่า
ผม
หรือเปล่าที่สงสัยหรือเปล่า
สงสัยพี่เหรอ 47นะแต่มันเป็นปี 47
แต่ผมอะดูมาตรงนี้อะผมไปดูตรงเห็นตรงมุมอะไรตรงบีหมอนไหมมันจะมีคำใบ้ซ่อนไว้อยู่ผมเลยเปิดไปดูแล้วไม่มีอะไรให้ทำ
แล้วตัวต่อได้เลขอะไร
ตัวต่อมันมีหลายเลข 5แล้วก็
เลข5อยู่นั่น มันบอกว่ากระดาษให้ทำลายอยู่หน้าตรงนี้ให้ทำลายใบหนึ่งตรงนั้นมันบอกแล้วก็อยู่นั่นเป็นเขียนบอกปี
อะไรอ่ะโคตรยาก
อะไร
ไม่มีใครเจอแบบคำใบ้แบบลับๆสุดยอดเลยอ่ะมีแต่คำใบ้แบบกากๆกันทั้งนั้นเลย
อ๋อพี่เจออันนึงมันบอกว่าถ้าเจอสัญลักษณ์แปลกๆให้รีบเข้า safe zone สัญลักษณ์แปลกๆคืออะไร
ก็ทุกอย่างที่เป็นที่แบบไม่เคยอยู่ตั้งแต่ต้นอ่ะ
เนี่ยไม่ได้สังเกต
ไม่ได้สังเกตด้วย
เออ
ก็บอกแล้วว่าเกมนี้พวกคุณต้องสังเกต
แล้วประเด็นคือมันไม่รู้ไงว่ามันซ้อนไปไหนบ้างอ่ะ
โอเค
ก็ปรึกษาแล้วตานี้โหวตไหม
ไม่โหดเหมือนเดิม
ไม่โหวตยาก
ผมมีโหวตนะอย่างอยู่ว่าถ้าคุณไม่โหวตคุณสงสัยใครดึงเลยเพราะทุกคนมีสองหัวใจ
โอ้โห
แต่สองหัวใจน่าจะหลอกก่อน
ไม่โหวต
ผมว่าภารกิจอะทำได้แต่ผมว่าคำใบ้สำคัญกว่าภารกิจ
ใช่ แต่มันบอกปีแล้ว
เราไปหาคำใบ้อย่างเดียวไหมภารกิจช่างมัน
ไง บอกปีแล้ว บอกปีเราแล้ว
เชิญครับปรึกษา
โอเค
โอ้โห
เชิญได้ครับผม
ไปครับหาต่อ
ไปครับ
คุณปานมากับผมไหมอะ
ไป
ไม่เดี๋ยวนะ
ไม่เออไป
ตามไปทำในบ้านให้พี่หน่อยเฮ้ยไฟแช็กอะไอ้ตรงหวีไม่มีไฟแช็ก
มาไหน
ก็ถือว่ายังไม่สำเร็จ ไปตามหา
ไม่เอาผมกลัวผมไปอยู่กับพ่อดีกว่า
อ่ะไปก่อน
จุ๊บจุ๊บ มีภารกิจไหมจ๊ะ
ใครเป็นคนเขียนป้ายชื่อวะ
ทำไม ผมเนี่ย โอ้ไม่มี เดี๋ยว
นี่อาจจะมืดหน่อยเติ้ล
โอ้มีคนตามมาครับ
ไม่
คนนี้มาทำอะไรผม
พี่จะมาดิว พี่สงสัยต้นปาล์ม
ดิวอะไร ผมก็สงสัยอยู่แต่ผมตอนนี้มีหลักฐานมันเขียนบอกปีแต่ซึ่งตรงนี้มันจะมีบอกอยู่มี5ซึ่งถ้าคำใบ้ตรงไหนมีเลโก้แปลว่ามี5ซึ่งผมเก็บไว้5
แค่ห้าเฉย
เขียน5น่าจะเป็นปีเพราะอยู่นั้นมีปี
พี่มี2 2 5ปะ
เป็นใบไหม มี
ใบสี่เหลี่ยมใหญ่ๆเลยอยู่เนี่ย
มันเป็นอะไรบ้าง2 5 5 2
ก็กอปานเลย
ก็ปาดเรือคนเป็นเฮ้ยแต่เราไม่แน่
เฮ้ย
นะ
เอ้ยแต่สองก็ต้นนี่
ไม่ผม
ต้นเกิดกับป่าน
ปกติเกิดกับปานแต่เราก็ไม่แน่มั่นใจได้
เฮ้ย อันนั้นอะไรอันนั้น พี่เดี๋ยว
เฮ้ยนี่
พี่จะดึงต้นปาล์ม
โอเคแล้ว
โอเค
จุดเทียนให้ครบ30 อัน30 อันที่อะไร3
ฮะ
3 อัน เราเจอ3 อันครับแต่เทียน
โอเคเดี๋ยวเราจะอยู่ถือกล้องให้น้องนะ
ไป เอา
พี่จะไปหาต้นปาล์ม
จุดให้ผมหน่อย3 อันเลย
เขาหลอกใช้เทียนผมนะ
ไม่หลอกครับเพราะผมไม่มีไฟ
ตู้เย็นมีไหม ตู้เย็น ไม่มี มีอะไรที่ต่างจากเดิม เฮ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมไปดูในตรงห้องนั่งเล่นไม่มีอะไรเลย
อ๋อครับมืดอ่ะขอไฟหน่อยมอสบอกว่าอะไร
ครับ อ๋อผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เอ้า
ผมบอกว่า
เรียบร้อย
การดึงแล้ว
ผม
ทำให้มันเหมือนสงสารกันหรือเปล่า
ถ่ายละมาครับไปครับ
มาแล้วครับไหนคุณจะบอกว่าอะไร
อ๋อผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เอ้า
ผมบอกว่า
เรียบร้อย
ดึง
การดึงแล้ว
ผมบอกว่าผมจะบอกว่าผมจะไปห้องนั่งเล่นแต่มันไม่มีคำใบ้อะไรเลย
ไม่ได้อยากรู้แค่อยากดึง
มีการดึง
โชว์โชว์
มีการดึง
คุณเหลือ1-1หัวใจนะครับเปิดข้างหลังครับ ไม่
อะไรครับ
คำใบ้บอกไม่นะครับผม
ไม่ครับชิบหายแล้ว
1-1ครับ
เฮ้ยเหลือหัวใจดวงเดียว อันนี้คือทำแล้วเหรอ
ทำแล้ว
ทำไมไม่เห็นรอยเลย
รอยปาก
อ๋อ
เปลือกโคตรขม
วิธีจำได้
ไม่เปรี้ยวนะเปลือก
กินมะนาวห้ามเปรี้ยว เฮ้ยผมว่าผมเก็บเทียนไว้ดีกว่า
มันต้องอยู่แถวไหนสักที่
เดี๋ยวเราจะมาช่วยเต้นหากระดาษ
ผมว่ากระดาษมันต้องอยู่ตรงรั้วนี่
กระดาษแบบไหน ต้นตามเจออะไรสักอย่าง
ได้อะไร
S O อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ S เฮ้ย เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ไหน
มาดู
ไหนคุณได้อะไร
S O อะไรอ่ะ
SOS อยากตาย
อย่าตาย
SOS อยากตาย
แต่ว่า
ชื่อหนังเปล่าวะ SOS อยากตายโอ้ยเขาทำอะไร
ไม่เหมือนแบบอู้
เราต้องไปที่ safe zone หรือเปล่า
คนที่หายอ่ะ สัญลักษณ์
นะ ส่องวิส่องไปดิ
มันใช่ของจริงไหมประเด็น
อ๋อไม่ มันบอกว่าถ้าของจริงจะเป็นตัวหนังสือสีแดง
นี่เขาไม่หลอก หายหมด
ไม่ใช่หรอก ต้องเข้า safe zone ไหม
เออปะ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 
เสียงของไม่น่ากลัวเลย
ไหนลองดูดิมีภารกิจมีคำใบ้อะไรไหม
นี่คุณหาตรงนี้แต่ผมเห็นตรงนี้ นี่ ผมเปิดดูตรงนี้บอกว่าให้ทำลายทำไมเอง เฮ้ย
ใบเล็กมาก
เปิด
พี่ปานผมกลัว
อ๋อไม่ใช่
เอาไม่ผี ไม่ได้
ผีมันได้มีตัวเดียว
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมไปละ
ยูสองคนแล้วเนี่ย
ไม่
พี่ไม่ได้เป็นนะ
ผมกลัวผี พี่ปานแกล้งคนน่ากลัว อุ้ยพี่ปาน พี่ปานแกล้งน่ากลัวผมตกใจจริงนะเนี่ยหัวใจแบบเต้นตึกตึก
แต่ป่านบอกว่าถ้าเป็นของจริงจะเป็นตัวสีแดง
ตัวสีแดง
ก็ไม่รู้
แต่เขาว่าตัวสีแดง
เพราะว่าคนทำก็ลืมเหมือนกัน
อ้าว
แต่ว่าคนทำบอกว่าตัวสีว่าสีแดงอ่ะ
เดี๋ยวพี่ขอไปถ่ายรูปก่อน
อืม
อะไรภารกิจมาก่อนแล้วเหมือนเมื่อกี้เจอสัญญาณอะไรแปลกๆหรือเปล่าถึงวิ่งเข้า
โอเค
safe zone นะ
ใช่
ไม่รู้วิ่งไปก่อน
ได้ยินเสียงครับได้ยินเสียงวิ่ง
เจอ
จริงๆคำใบ้ที่ต้นสาวบอกให้คือสัญลักษณ์แปลกๆจริงๆและพวกคุณทำสำเร็จคือเข้า
อุ้ย
safe zone จริงๆ
เฮ้ยก็ผมตอนแรกผมคิดไว้แล้วไงว่ามันต้องใช่
ไม่ใช่ผมจับเวลาถ้าพวกคุณไม่มีใครเข้ามาดู10 นาทีนี้จะอาจจะมี1 ใน 3คนที่ต้องตายไป
นี่แน่เลยที่เหลือหัวใจเดียว
โอ้ เหลือสอง
คนหนึ่งเหลือสองคนหนึ่งเหลือสอง
ถ้าปอเหลือใจเดียวเหรอ
เอาคนหนึงเหลือสอง
ใครเหลือป้ายแผ่นป้ายหนึ่งอันหนึ่งอันก็คือหนึ่งหัวใจใครเหลือสองป้ายก็คือสองหัวใจ
ผมเหลือป้ายเดียว ผมเหลือป้ายเดียว
อ๋อ
อืม
อ๋อไม่ใช่คนดึงตาย
ไม่
อ๋อโอเคดึงแม่งเลย
โอ้ย
แต่ตอนนี้อ่ะผมรู้แล้วว่า safe zone นี่เป็นของจริงมันไม่ใช่ของปลอม
อืม อืม
อ่า
เฮ้ยแต่เห็นป้าย safe zone อันเดียวเองนะ
อืม
ใช่
ผมกลัวที่จะขาสั่น
ไม่มีใครเจอคำใบ้อื่นเลยเหรอไม่ได้ถ่ายมาก็เลยไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้ถ่ายหลบไปหมดเลย
ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่าย
ต้องถ่ายมานะถึงจะบอกให้คนอื่นรู้ก็ต้องให้มอดรู้ถ้าไม่มอดก็เดินเกมต่อไม่ได้
โอเค ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปหลังบ้านนะคะเพราะว่ามันมีภารกิจอยู่หลังบ้าน ยิ้มหวานให้พ่อ
แต่ว่ามีความไม่จริงเขาไม่หรอก
โอ้ยทรมานทรหดไม่มีไฟฉาย แต่หลังบ้านมัน เป็นฮะเอ้าไม่มีแล้วเหรอ โอ้ยน่ากลัว ผมหาไฟฉายดีๆกันนะ
เจอแล้วครับ
นี่ แต่งหน้าผี แล้ววันนี้แต่งสวย <laughs> เราก็แค่ทำรอยขีดก็ได้มั้งทำภารกิจครับ โอเคข้ามกล้อง แต่งหน้าผี อยากเอาจมูก เขาพูดถึงผม ได้ไหม ไม่รู้มันคืออะไรแต่วันนี้เป็นแม่มดก็เป็น เติมลิปดีกว่าในกล้องไม่เห็น นี่คือห้องผมเองทุกคน ไหนๆก็ไหนแล้วเติมไปเลย
ตอนนี้ผมกินปลา
นั่งอยู่ให้ครบ1 นาที
ฮะ
นั่งอยู่ให้ครบ1 นาที โอ้โหคุณจับเวลาให้ผมหน่อย
นั่งเลย โอเคครับ
นี่นะครับให้ครบหนึ่ง ในป่าก็คือ
ซึ่งตอนนี้เราจับเวลาให้คุณปอแล้วครับ
ป่าส่วนครัวนี่แหละครับแต่ว่ามันน่ากลัวตอนกลางคืนมาก
ตอนนี้เราจับเวลาให้คุณปอแล้วครับ ครบแล้วครับ เฮ้ยคุณปอมานี่ก่อน ผมเจอ
ผมว่าจะมาเช็คมอไซค์แต่ผมเห็นพวกคุณก่อน
อะไร
เปิดก่อนครับเปิดก่อน
ในรถตู้มีปะ
ผีทำอะไรไม่ค่อยได้ตัวหนังสือเสียงเหมือน
ของป้อมเหรอ
น่าจะเป็นของจริงด้วย
สไลด์แปลกเข้าจริงดิ
คืออะไรคะ
อย่าฟ้าไปดูทำไมตรงนั้นน่ะ
อะไรอะ เขาบอกว่าเราแพ้เพราะว่าเราเจอเพราะว่ามีสัญลักษณ์แปลก
ไม่ได้แพ้ครับพวกคุณต้องโดนทำโทษแต่เมื่อพวกคุณเจอแล้วพวกคุณก็เข้า safe zone แปลว่าพวกคุณต้องเจอสิ่งที่ไม่ดี
ๆใครเจอผมไม่เจอผมอยู่หลัง
เกิดขึ้น
ใครเจอครับ
บ้าน
เอาวางไว้อย่างนี้ไม่มีใครถาม
ไม่ทันแล้วครับหมดเวลาแล้ว
ตายแล้วครับผมว่า
เฮ้ย
ดูแล้วครับอันนี้
ผมจับเวลา5 นาทีผมให้โอกาสพวกคุณพวกคุณไม่สนใจ
โอ้โห
ก็ว่าอยู่ทำไม
อะไรไม่อันนี้ผมไม่รู้จริงๆ
เอ้ยผมก็ไม่รู้
โอเคโดนทำโทษครับจัดไป
โอ้ตาย
ใคร
มาครับ
เนี่ย
กินเสร็จแล้วก็
กินมาโอ้แม่
สามารถ ชมสัญลักษณ์ก็ได้นะคะว่ามันคืออะไรยังไงก็ชมได้
เลือดจางไม่ถูกใจสิ่งนี้ อันนี้คือทำกลับไปทำภารกิจได้แล้วใช่ไหม
ไม่ดูสัญลักษณ์เลยเหรอว่าเออมันมีความหมายอะไรยังไงก็คือไม่มีใครสนใจเลย
เฮ้ย
เลข2ได้แล้ว2552ได้ตั้งนานแล้ว
ไม่ มันไม่ได้ต่อกัน
ผมโดนซอมบี้กิน
ฮะ
มันไม่ได้ต่อ
ผมโดนซอมบี้กิน
มันไม่ได้ต่อกัน
มันโยงห่างก็ผ่านหมดเลยอ่ะ
ดูอ่ะ
ผมดึงผมขอดึงผมขอดึง